สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเฟอร์นะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา เก้าพันห้าร้อย บาทจ้าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ สองร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดค่ะ
บาทนะคะอ่ะนะวันนี้พี่ไม่รีบ
ค่ะ
ไม่รีบ
ไม่รีบเหมือนกัน
ไม่รีบเหมือนกันใช่ไหม
จะไม่รีบค่ะไม่มีธุระจะไปไหน
ไม่รีบ
<laughs> พี่เอ๋
<laughs> น้ำอ่ะ
คือสัมผัสแล้วแบบคือนุ
มันละมุ่นมันได้
มละมุนพี่เอ๋หนูสามารถนอนกอดได้เลยนะหนูว่าเอาไปคุมหมอนข้างแล้วนอนกอดได้เลย
ได้ เอาที่น้ำสบายใจ
<laughs> คือนุ่มมากลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ดูลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตสวยอ่ะ
มีมาหมดนะ
สวยอ่ะ
เอาง่ายๆลูกค้าจ๋า หมวดนี้เราไม่เคยมีรีวิว วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวเพราะว่าปลายฝนต้นหนาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อากาศเย็นๆโลกเปิด ประเทศเปิด จังหวัดเปิด
อ่า
ตำบลเปิด
อ่า
อำเภอเปิด
อ่า
หมู่บ้านเปิด
อ่า
บ้านเลขที่เปิด
เดี๋ยว จะถึงห้องเปิดแล้ว
เดี๋ยวเราขอรีวิว เสื้อเฟอร์ ออกต่างประเทศ
อ่ะ
ขึ้นเหนือเจ้า
ได้ค่ะ
อีสานจ้า
ได้ค่ะ
อีสานจ้า
ได้ค่ะ
ไปไหนใส่ได้เลย
ได้หมด
กันแดดกันลมได้
ได้หมด
กันหนาวยิ่งดี
ได้
เป็นหมวดเสื้อเฟอร์จ้า
ใช่ค่ะป๊อ ดความละมุนนี้นั้นลูกค้าจ๋า
มันก็ยาวยาวไปเนาะ
คือแบบว่า
ค่ะ
มันมันละมุนจริงๆพี่แอลมันอยากให้ลูกค้าได้สัมผัส
ค่ะ
อยากให้แบบว่าโทรศัพท์มีระบบสัมผัส
ค่ะ จ้า
ลูกค้าจ๋าละมุนมาก นุ่มมากนิ่มมากไม่อยากกอดอยากกอดไว้นะคะ
อยากกอดมาก
นุ่มอ่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนนะ ไม่มั่นใจว่ากี่ท่านคะ
แปดค่ะ
แปดท่าน ลูกค้าจ๋าไม่ต้องซูมหน้าม้าหนูนะตากล้อง เพราะว่าหน้าม้าน่าจะเหนียวมากตอนเนี้ย ลูกค้าจ๋าแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีแต่ตัวนี้แท้แน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยมันละมุน
<laughs>
ตากล้องค่ะซูมที่คอยหน่อยโอ๊ยสะใจมากลูกค้าจ๋าจิ้มจิ้มจักรจีอะลูกค้าจ๋าหมาป่าปะ
อ่ะได้
หมาป่าไหม
ใช่ไหมไม่แน่ใจ
มันมีทั้งหมาป่า
<laughs> ใช่ค่ะ
มีเสือปะเสือ เสือขอเสือเลยนะเดี๋ยวขอเสือ
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวขอเสืออุ้ย
เสีย
เดี๋ยวขอกระรอก เดี๋ยวขอกระต่าย เดี๋ยวขอหมาป่า ขอหมดเลย ขอกระสอบนี้หมดเลย
เละหมดแล้ว เละหมดแล้ว
อย่ารอช้าลูกค้าจากกระสอบนี้แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตี แต่ถ้าลูกค้าดูเป็นนะตอนนี้พี่ว่าแท้นะ
ใช่ค่ะ
แท้นะ
ละมุนมาก
ลูกค้าจ๋านี่กระจอกไหมน้ำ
อ่ะจิ้งจอก
จิ้งจอก
กระจอก
มาลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันช้าๆนะ ชอบกระสอบนี้ อยากขายไม่เหมือนคนอื่นจ้า ไม่ซ้ำแบบจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่จำเจค่ะ แล้วไม่มีใครเหมือนลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นหมวดเสื้อเฟอร์จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋างานละเอียดมากอ่ะ
ค่ะ
คือแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ แบบว่ามันเหี่ยข้างในอ่ะลูกค้าแบบไม่มีวงไม่มีแหว่งนะคะลูกค้าจ๋างานละเอียดมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยคนละมุนี
ใช่ค่ะ
คือชอบ
ถ้าลูกค้ารู้ลูกค้าน่าจะบอกเลย สามารถแจ้งได้ลูกค้าจ๋าที่ขนอะไรขนอะไรนะน้ำพี่อยากลองตัวนี้
อ่ะใช่ค่ะ
น้ำไม่ได้
หนูใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้
ไม่ได้
พี่แอลเป็นโค้ทยา
มาเถอะมา
ว
มามามา
เป็นโค้ทยาวสวย
มามาลูกค้าจ๋าน้ำโคตรโคตรยาวๆต้นทุนสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทขออนุญาตประมาณการ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ขายพัน
อ่ะได้
พันห้า
ได้
สองพัน้
ได
สี่ร้อย้
ได
ห้าร้อย้
ได เอ๊ะทำไมมันลดลงทำไมมันลดลง
ได้หมด ได้หมดแต่ว่าพี่แนะนำนะพันห้าขึ้น
อ่ะ ใช่ค่ะ
หรือเป็นหลักพันขึ้นป้าดูค่ะ
สวยอ่ะ
น้ำพี่ไม่อยากรีวิวพี่อยากใส่ทุกตัว
อ่ะได้
แล้วก็อะไรนะไปเที่ยวต่างประเทศได้เลย
อ่ะ
น้ำมาอีกแล้ว
ได้ค่ะ
อันนี้ขนอะไรเนาะ
ค่ะ อ่าพี่แอ๋วใส่แล้วคือไฮโซอ่ะ
ขนหมาปะ
ไฮโซมาก
ขนหมาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริง
ไม่แน่ใจ
กระรอกปะกระรอกลูกค้าจ๋าน่าจะกระรอกเขาเป็นจุ่มจุ่มจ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 มเหมือนผสมผสม
น่าจะแบบว่าหลายๆตัวนะคะรวมกัน
น้ำค่ะ
จุ้ม
ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการจริงๆลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราไม่เคยมีรีวิวเดี๋ยวจบท้ายคลิปเนาะ
ๆใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราแจ้งต้นทุนอีกรอบนะลูกค้าค่ะแต่ราคาเท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย บาทรับกระสอบนี้ก็ได้จ้าหรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าค่ะคุณภาพน่าจะเหมือนกันแหละ
ใช่ค่ะป้า
น้ำน้ำได้เลยอะ
ดูขน ได้สวยดูขน
สวยจริง ไม่อยากไปเอาจริงๆนะดูค่ะด้านหลังพี่ว่าแบบว่าใหม่มาก
ใช่ค่ะ
ซักไหมคะ
แทบอาจจะมีทำความสะอาดบ้างนะคะ
ไม่ต้องเนาะ ถ้าซักก็น่าจะมีแบบว่าไดร์เป่าให้แห้งๆนะลูกค้าค่ะเอาไดร์เป่าให้แห้งนะคะอันนี้สรุปว่าเป็นขนอะไรคะกระรอกลูกค้าจ๋าดูค่ะความสวยของเขาดูค่ะตากล้องค่ะกระรอกจริงๆเป็นตอนเลยลูกค้าจ๋ากระรอกลูกค้าจ๋านี่เป็นขนกระรอกนะคะ
ใช่ค่ะ คือโอ้โหชอบความขนมาก
อันนี้เสือ
ขนนิ่มมากลูกค้าจ๋า
นะโอ้โห เสือดาวนะคะค่ะ
สวย อาจจะเป็นแมวแมวหรือเปล่า
อะไรนะคะ
น้องแมว
แมวแมวไม่น่าใช่
ใช่ น้องแมวป่า อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย
น้ำล่าสุดอันนี้ไม่ได้ค่ะน้ำค่ะ
พี่แอ๋ว คล้ายๆคล้ายๆกัน
อันนี้ไซส์อันนี้ไซส์ไซส์ M ค่ะเพราะว่าพี่ L ไปแล้วน้ำค่ะไซส์อันนี้ไซส์
อ่ะ
M ลูกค้าจ๋าอันนี้น่าจะเป็นเสือไหมคะตากล้องเสือไหมคะน่าจะใช่เนาะตากล้องไม่รู้โอ้ขอบคุณตากล้องมาก
น่าจะเป็นน้องแมวลายเสือแมวป่า
เนาะอ๋อ
แมวเป้า แมวเป้า
แมวป่า น้ำแมวเป้าคือมันเป็นแมวที่มันอยู่ในป่า
อ๋อ
แล้วมันจะร้องแมวเป้าแมวเป้าอ่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวจ้าดูค่ะความใหม่ของเขาแมวเป่าลูกค้าจ๋าแมวเป่า
อ่ะ แมวป่า
ดูค่ะสวยมากชอบกระสอบนี้เอฟได้เลยลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด
ใช่ค่ะ
A แน่นอนนะลูกค้าคะแต่ว่าเรื่องขนขออนุญาตค่ะนะลูกค้าคะลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอ่ารู้ว่าเป็นขนอะไรสามารถแจ้งเข้ามาได้
วิ ใช่ค่ะ อันนี้เหมือนจิ้งจอก
ค่ะลูกค้าจ๋าแจ้ง
อันนี้เหมือนจิ้งจอก ไม่แน่ใจน่าจะเป็นนี่อุ้ยแต่ลายข้างในสวยสวยค่ะลูกค้าจ๋าดู
ค่ะ ค่ะ
ลายไฮโซมากขออนุญาตพลิกนะคะ
สวยอ่ะ
ขออนุญาตพลิกข้างในออกข้างนอก
หลากหลายว้ายอันนี้น่ารักจังนะมันละมุนมากอ่ะอันนี้อะไรคะมันจะมี อันนี้เป็นกระรอกอีกแล้วค่ะ กระรอกแล้ว
กระรอกไหม
กระรอกน้ำแล้วเขาเล่นแบบว่า
อันนี้สวยอะไม่แน่ใจว่าขนอะไรลูกค้าจ๋า
น่ะ
จิ้งจอกไหมเหมือนแบบไซบีเรียอะไรพวกเนี้ยไซบีเรียอะไรพวกเนี้ย ลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ใส่อะไรนะคะ ใส่อะไรนะคะ
ลูกค้าจ๋าไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าขนอะไรลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะแต่หนูเชื่อเลยว่าคนที่เล่นงานประมาณนี้คนที่เล่นกลุ่มประมาณนี้ลูกค้าจับแป๊บเดียวป๊าดเดียวคือรู้เลยว่าเป็นขนอะไรอุ้ยสวยเอ้ยเก๋อะ
ค่ะ อุ้ยได้เลยอ่ะได้เลยอ่ะจะเป็นกั๊กก็ได้
เก๋
จะเป็นแขนยาวก็ดีลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักมากดูค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะโอ้ยมีหางด้วยกระรอกแน่นอนจ้าลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นกระรอกอันนี้เป็นขนกระรอกจ้าน่ารักจริงน้ำขาละมุนมาก
อ่ะได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของอะไร
แล้วความอุ่นของเขาน้ำขาพี่ว่านะเป็นแบบว่าความอุ่นน่าจะอุ่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะขายไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำแบบไม่จำเจแล้วไม่ต้องไปซ้ำคนอื่นลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำคุณภาพเกรด A ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทตกต้นทุนต่อชิ้นสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเขียนป้ายว่าปารีสอ่าปารีสทาวเวอร์นะคะลูกค้าจ๋าแฟชั่น
ค่ะ
in France นะคะลูกค้าจ๋าป้า
โอ้โห
ดลูกค้าจ๋าดู
แฟชั่นอะไรนะคะ
in France นะฝรั่งเศสนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
อินฟรานค่ะ อันนี้อะไรช่วยกันก่อน
สวย อะไรคะ
ขนหมี
คนหมีใช่โห
ลูกค้าจ๋าคือละมุนมาก คือสวยมากตัวนี้สวยมากลูกค้าจ๋าสวยมากน้ำไม่อยากไปเลยจากตัวนี้
อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ขนหมา
มาหรือแกะหรือเพะ
แกะไหมคะ
แกะหรือเพะ
แกะ
โอ๊ย
อันนี้อะไรเนาะอันนี้น่าจะเป็นขนหมาหรือเปล่าไม่มั่นใจลูกค้าจ๋าแต่ว่าสีสีน้ำค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวย
อุ้ยสวยมาก
เงา มากเลยค่ะ
แล้วเงาแล้วมันละมุนถามจริงๆแล้วกลิ่นผ้านี่คือแทบจะไม่ต้องซักนะ
ใช่ค่ะ
สามารถขายได้เลยลูกค้าจ๋าเหนือ อีสานเที่ยวต่างประเทศลูกค้าจ๋าโลกเปิดแล้วนะประเทศเปิดแล้วลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้ช่องทางออนไลน์เยอะแยะค่ะทุกวันนี้นะคะ
ใช่อุ้ยตัวนี้ละมุนมากค่ะลูกค้าแต่สีชมพูขนยาวๆนะคะอ่ะสวยๆอุ้ยพี่แอล
อันนี้ก็น่าจะเป็นหมานะคะลูกค้าค่ะ ไม่มั่นใจถ้าพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยลูกค้าจ๋าขออภัยด้วยนะคะน้ำมาอีกแล้วน่ารักมาก
อะไรคะ
น้ำมาอีกแล้วขนอะไรคะเนี่ยดูค่ะอันนี้ก็ลอกอีกไหม
ก็ลอกขนไม่น่ายาวขนาดนี้นะพี่เอล
หมา
อ่าจิ้งจอก
จิ้งจอกอีกแล้ว
ใช่ค่ะจิ้งจอกนะคะ
ขนอะไรก็ได้ดีกว่าขนแมวเป้า
อ่ะแบบ
ขนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขนแมวเป้าแต่หุ้ยน้ำสวยมาก
สวย
อาตากล้องซูมตัวนี้ให้นิดนึงว่าความใหม่ของเขาความเงา น่าจะอุ่นมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องไซส์ลูกค้าจ๋าส่วนมากเป็นไซส์ M ของคนไทยเป็นหลักนะเพราะว่างานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าค่ะไซส์น้ำก็นานๆที
ใช่ค่ะ
มีมาบ้างแต่ก็ส่วนน้อยนะลูกค้าค่ะถ้าสำหรับไซส์น้ำนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่ว่าละมุนมากเลยอ่ะหยิบตัวไหนก็ขนนุ่มขนนิ่มไปหมดลูกค้าจ๋า
ตัวนี้พี่ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
หนึบหนับไปหมด
ตัวนี้พี่ใส่ยัง
อย่าง
พาเลสบาลสโลสเปนโอ้ดูน้ำตัวนี้สวยมาก
คะ
ขนช่วยกันก่อนขนอะไรช่วยกันก่อน
อุ๊ยสวยอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วขน
เออ ขน คนหมาป่า
ใช่ไหม
ดูค่ะตากล้องค่ะละมุนต้องเข้ามาใกล้ๆดูค่ะ คือสวยมากด้านหลังค่ะด้านข้างค่ะห้ามซูมหน้าค่ะห้ามซูมหน้าค่ะตากล้องค่ะเพราะว่าหน้าม้าแตกอุน้ำค่ะพี่ว่าคน
ละมุนมาก
หมาป่านะนะ
น่าจะใช่
แต่ขออภัยลูกค้าจริงๆลูกค้าจ๋า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าขนอะไรลูกค้าจ๋าละมุนมากแต่ว่าขนไม่ยาวนะกระต่ายไหมคะ
แต่เท่าที่
กระต่ายเนาะน่าจะกระต่ายนะตัวนี้น่าจะกระต่ายนะคะ
นะพี่ว่าเท่าที่เราดูพี่ว่าแท้นะ
ใช่ค่ะ
แท้เกือบทั้งทุกตัวนะลูกค้าจ๋าอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นนะแต่ว่าอันนี้พวกหนูเห็นมันสวยพวกหนูก็แท้อย่างเดียวเลยนะลูกค้าจ๋า แต่ว่าสวยจริง
วิฟอกมาอีกแล้วฟอกฟอกลูกค้าจ๋าน่าจะฟอกนะคะตัวนี้นะคะขนไม่ยาวนะแต่อู้แต่ขนละมุนค่ะลูกค้าจ๋าละมุนมากคือ
สวยจริง ค่ะ เอาแบบนี้ได้ปะกักกักเล็กๆอ่ะ
อะไร
กักเล็กๆสไตล์เล็กๆก็ได้นะคะ
เป็นคงเป็นโค้ทเป็นกั๊กเป็นแจ็คเก็ตนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยในนี้นะคะอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้สวยอ่ะน้ำ
มันขนน้องหมีเลย
อันนี้อันนี้หมาป่าจริงน้ำหมาป่ามาแล้ว หมาป่าค่ะน้ำค่ะละมุนมากสีขาวมาเลยอุ้ยน่ารักแท้
นี่มันขนน้องหมีเลยอ่ะ สวยมาก
แยกไม่ออกเนอะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบแยก
ดูยากมาก
ใช่ค่ะดู
คือเราดูไม่เป็น
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้คือแบบต้องให้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะแต่ถ้าดูผ่านๆนะอันนี้ที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เปิดนะแต่ว่าพี่ว่าน่าจะแท้แท้ทุกตัวนะน้ำ
อุ๊ยอันนี้ฟอกแน่นอน ฟอกชัวร์ค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ล่ะ
แบบนี้
อันนี้ล่ะ
ไม่มั่นใจ
อันนี้สวยเป็นกั๊กค่ะ เป็นกั๊กแบบนี้ก็มีอันนี้น่าจะเป็นขนกระต่ายไหม ไม่ขนกระต่ายก็ขนน้องหมานะลูกค้าค่ะอันนี้
แกะแพะหรือเปล่า
เออหรือแกะนะ
แกะหรือแพะไม่รู้
แยกออกยากนะไม่แกะก็แพะค่ะลูกค้าค่ะอ่ะอันนี้เป็นประมาณนี้นะคะ
ป๊าด พี่เอาอันนี้คือเงามากตัวนี้
วิสวยมา
เงาวับวับเงามากลูกค้าจ๋าขนเงาจริงๆนะลงสแลกหรือเปล่าลูกค้าจ๋าขนเงามากนะคะตัวนี้
ก ค่ะ
น่าจะเป็น
เงาจริง
โอ้ดูละมุน
เงาจริงค่ะ
ละมุนมาก
เงาจริงแต่เท่าที่เราสัมผัสนะคะลูกค้าคะเท่าที่เราสัมผัสนะคะลูกค้าคะพี่ว่าแท้นะน้ำ
เว้ยนี่ขนอะไรกระต่ายไหม กระต่ายไหมคะ
แท้เยอะนะ
ละมุนมากหรืออะไรนะแพะ
แท้
ไหม ไม่มั่นใจอุ้ยแต่ละมุนมากนิ่มมากลูกค้าจ๋าเหมือนนุ่นเลยอ่ะนิ่มเหมือนนุ่นเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
ค่ะ คือใหม่จริงนะจริงคือใหม่จริงยอมรับเลยค่ะน้ำค่ะอ่ะอันนี้คนละตัวสุดท้ายนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตตัวสุดท้ายนะคะ
ป้าสวย ป้า ดเงา เงาวับวับเลย
อยากใส่ทุกตัวเลยอ่ะไม่อยากไปค่ะน้ำค่ะเอาจริงๆไม่อยากไปดูค่ะ
สวยมาก
ดูความเงาของเขาเรื่องไซส์มีค่ะคุณภาพเกรด A แน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่เราคือเราดูผ่านๆนะลูกค้าจ๋าเท่าที่เราดูผ่านๆพี่ว่าแท้นะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
แท้นะลูกค้าจ๋าส่วนมากพ่อค้าแม่ค้านำไปขายพี่ว่าน่าจะพันขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
พันขึ้นพันห้าสองพันลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปอัพราคาได้นะลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะสามารถขายได้สองสามพันก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ตลาดด้วยลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตลาดแล้วแต่ลูกค้าด้วยนะคะอ่ะไปแล้วอยากรื้อให้ลูกค้าดูทุกตัวไปเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการค่ะหมวดนี้เป็นเสื้อเฟิร์นะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สามสิบถึงสี่สิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
สองร้อยสามสิบเจ็ด
อ๋อ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามในช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ